สำหรับก็ว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังเกตวา จึงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน วันนี้ก็ปรารภกันถึงเรื่องวิปัสสนาญาณ9แล้วก็มาคุยแต่เพียงย่อๆวันนี้มาพูดถึงจรณะ15จรณะ15บารมี10นี่ผมจะว่าย่อๆนะ สิ่งที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัตินะไอ้ความประพฤติที่เราจะต้องประพฤติประจำกันจริงๆเนี่ย มันมี15อย่างซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสรวมเข้าไว้เอาจริงๆแล้วมีความจำเป็นจะต้อง ทำให้ได้ด้วยไม่ใช่สักแต่ว่ารู้ คือหนึ่งศีลสมถาซึ่งพร้อมด้วยศีล นี่หมายความว่าสิกขาบทในพระวินัยทุกสิกขาบทต้องพร้อมครบถ้วนบริบูรณ์ทุกอย่าง เห็นไหม นี่นิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะนะ ไม่ใช่แต่โซเสียสักตบวชเข้ามาให้เสียพระเหลือง บวชเข้ามาให้เปลืองที่ของพระศาสนา อันดับแรกที่สุดต้องรักษาพระวินัยสิกขาทุกสิกขาบทให้พร้อมครบถ้วนบริบูรณ์ สองอินทรีย์สังวร สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจให้อยู่ในระบบของธรรมหมด อย่าไปสนใจกับอะไรทั้งหมด สามโภชเนมตัญญุตารู้จักประมาณในการกินอาหาร แต่พอสมควรคือพิจารณาอาหาเรปฏิกูลสัญญาไม่เมาในรสอาหาร ไม่โลภในอาหาร สามชาคริยานุโยคประกอบความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่ ขณะใดที่ตื่นอยู่ พระธรรมวินัยใดๆที่ศึกษามาแล้วให้ทรงอยู่ในกำลังใจทั้งหมด วินัยทุกสิกขาบทธรรมะทุกสิกขาบทสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานให้ทรงอยู่ให้หมด คำว่าทรงอยู่ให้หมดทรงยังไง ก็ทรงแบบโอวาทปาติโมกข์ สัพพปาปัสสะกระนัง ขึ้นชื่อว่าความชั่วทั้งหมดเราไม่ทำ กฎสรสูปสัมปทาทำแต่ความดีตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำเสียจิตตปริโยทปันนังทำจิตให้เข้าถึงฌานสมาบัติและวิปัสสนาญาณละสังโยชน์ นี้ศรัทธาความเชื่อ ใช้ปัญญาพิจารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นจริงรู้จริงเห็นจริงเห็นแน่นอนมีเหตุมีผลเราเชื่อ หิริอายความชั่วไว้เสมอ โอตปะเกรงกลัวผลของความชั่วผลของความผิด โอสัจจะ เป็นผู้ได้รับฟังมากปฏิบัติดีด้วย ฟังมาแล้วด้วยดีปฏิบัติดีด้วย ไม่ใช่ฟังมากเก็บไว้มากปฏิบัติชั่วมาก แล้วก็เอาลีลาแห่งการปริยัติไปคุยกับเขาว่าฉันรู้แค่นั้นฉันรู้แค่นี้ แต่ตัวปฏิบัติจริงๆไม่มีอะไรอันนี้มันเลวจัด เดี๋ยวผมหาว่าเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานอีกนะ ผมยังไม่ได้หานะผมพูดให้ฟัง ว่าถ้าเอาไอ้ตัวปริยัติไปเบ่งเนี่ย ทำท่าข้างนอกดีอย่างโลลุทายี ทำท่าดีอวดเก่งอวดวิเศษฟุ้งเฟ้อ แต่ที่ไหนได้เลวที่สุด เลยเรียกว่าโลลุทายี นี่อย่างนี้อย่าให้มันมีเกิดขึ้นในใจให้มันอยู่ครบถ้วนในทางพระนิพพาน วิริยะเพียรทำลายความชั่วให้มันพินาศไปเพียรสร้างความดีเกิดขึ้น สติระลึกนึกไว้เสมอในด้านของอริยสัจ ในมหาสติปัฏฐานสูตร ในกรรมฐาน40เอาเข้ามาตั้งไว้อยู่ในอารมณ์ของใจไว้ตลอดเวลา ตั้งแต่ลืมตารู้สึกตื่นจนกว่าจะหลับ ปัญญาใช้ปัญญารอบรู้ตามความเป็นจริงทุกอย่าง ไม่ยึดถือเราด้วยไม่ยึดถือตัวคนอื่นด้วยไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างด้วย เพราะว่ามันไม่เป็น ปัจจัยของความสุข วางอารมณ์ทุกอย่างให้เป็นปกติ คือว่าเห็นว่าทุกอย่างในโลกมันจะมีสภาวะเกิดขึ้นมายังไงก็ตามถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ปฐมฌานฌานที่หนึ่งทำให้เกิดขึ้นเป็นประจำ ทุติยฌานฌานที่สองทำให้เกิดขึ้นเป็นประจำตติยฌานฌานที่สามทำให้เกิดขึ้นเป็นประจำจตุตฌานฌานที่สี่ทำให้เกิดขึ้นเป็นประจำนี่อาการที่จะไปนิพพานนิพพานัสสะที่บวชเข้ามาเนี่ยเขาบวชกันอย่างนี้ ไม่แต่ว่าสักไม่ใช่สักแต่ว่าบวชทรงเดชเข้ามาหรอกเขาบวชกันแบบนี้นะ บวชกันให้มันเข้าถึงไส้ของความเป็นความดี ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าบวชโอ้เขาบวชก็บวช เขาบวชก็บวชเข้ามาเอาเขาบวชนี่เขาบวชแล้วก็บวชสักที ให้บวชประเภทนี้เขาเรียกบวชซื้อนรก ไม่ได้บวช เพื่อหวังจะให้มันได้บุญได้กุศลอะไร ซื้อนรกกันทำไมว่าซื้อนรก ซื้อนรกพ่อแม่ซื้อนรกให้ลูก แล้วลูกก็เอานรกไปแบ่งให้พ่อให้แม่ ทำไมยังว่างั้น ก็ในเมื่อลูกทำไม่ดีความชั่วถูกผู้บังคับบัญชาเขาติเขาว่าเขาติเขาเตียน แล้วก็ทำยังไง ลูกก็ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่เนี่ย ว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยเคร่งครัดเคร่งเครียดนะ บังคับบัญชา แหมทนไม่ไหวเลย บีบรัดกันเกือบแย่ ทนไม่ไหว ไอ้แบบนี้มันเป็นการกลั่นกันแกล้งกันนี่ทนไม่ไหวแล้วบอกพ่อบอกแม่ ท่านพ่อท่านแม่ทำยังไงเอาวิ่งอ้าว วิ่งอ้าวไปไหนล่ะ วิ่งอ้าวไปว่าด่าพระผู้บังคับบัญชาเนี่ย อันนี้ลูกฉันบวชเข้ามานี่ฉันไม่ได้ทำอะไร ลูกฉันบวช ด้วยความตั้งใจดี ทำไมผู้บังคับบัญชาจึงทำอย่างนี้นะเอาเขาที่ไม่ละ ที่ตอนนี้เอง ท่านพ่อท่านแม่ท่านลูกวิ่งอ้าวลงอเวจีมหานรกไปตามๆกัน อย่างท่านกปิลภิกขุไหมเล่าเห็นไหมกปิลภิกขุน่ะ พระมหาพระกบิน ท่านตายแล้วท่านไปอเวจีมหานรกพอพี่แม่กับน้องสาวท่านก็ไปด้วย เพราะว่าท่านติดตามกันปฏิบัติด้วยกัน ถ้าเราไม่ต้องการอย่างพระกบินแล้วก็ทำตามนี้จรณะ15เนี่ย ทุกท่านผมว่าทุกวัดแต่ผมไม่มีอำนาจไปว่าเขาทุกวัดนะ ทุกท่านที่อยู่ในนี่ที่นี่ต้องมีจรณะ15ครบถ้วนทุกอิริยาบถ แล้วก็สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานที่ศึกษาไว้แล้วต้องครบถ้วนทุกอิริยาบถ จะว่าบังคับเลย ก็ตามใจทนไหวไหมล่ะทนไม่ไหวกลับไปเลยไปได้ทันทีที่นี่ไม่ต้องการคนที่ปฏิบัติไม่ได้ เอาไว้ทำไมแล้วก็บอกเวลาจะมาบวชบอกว่าจะมาทำดี เวลาบวชเข้าจริงๆทำความดีไม่ได้ มี อะไรมีราคะจัดมีโลภะจัดมีโทสะจัดมีโมหะจัดมาบวชอยู่ทำไมให้มารกศาสนาเขา ที่นี่ไม่ต้องการคนเลวต้องการคนดี หรือไม่ได้เมื่อมันไม่ดีซะเลยหาคนดีไม่ได้อยู่มาคนเดียว ถ้าท่านว่าผมดีไหมล่ะ ผมก็อาจจะยังไม่ดีก็ได้หรือดีก็ได้ แต่พอทำไว้แล้วนี่ไม่มีใครอยู่ก็อยู่มันคนเดียว ไอ้คนอยู่นี่ก็ต้องการคนดีไม่ต้องการคนเลวคนเลวอยู่คนเดียวเดือดร้อนคนดีตั้งร้อยตั้งพันคน ถ้าคนดีเขาอยู่ตั้งแสนตั้งล้านไม่มีความทุกข์ไม่มีความเดือดร้อนมันมีแต่ความสุขดีมากเท่าไรเยือกเย็นมากเท่านั้นมีความสุขมากเท่านั้น นี่เราต้องการกันในคนดีนั่นส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือบารมี10ต้องทรงอยู่ในอารมณ์ตลอดกาล ทานบารมี เป็นการทำลายความโลภ ดูที่จิตของเรามีความโลภไหม มีความโลภได้ตัดในการให้ทาน ศีลบารมีมีศีลครบถ้วน เนกขมะบารมีทรงฌานสมาบัติในด้านโลกีวิสัย ฌานโลกีเนกขมะนี่ เนกขมะตัดนิวรณ์ห้าก็คือทรงฌานโลกีให้ฌานมันทรงอยู่ ปัญญาพิจารณารับรองความจริงทุกอย่างเรื่องของขันธ์ห้า วิริยะเพียรขับไล่ความชั่วให้หมดไปต่อต้านกับกำลังความชั่วเพื่อสร้างความดีพยายามดึงความดีให้กลับมา ขันติต้องอดทนเพราะความชั่วมันมีกำลังกล้าอดกลั้นมันจะไม่ยอมให้ความชั่วขึ้นในหัวใจ สัจจะรักษากำลังใจในด้านความดีไว้ให้ครบถ้วน อธิษฐานตั้งใจไว้เฉพาะว่าการบวชคราวนี้เราต้องการพระนิพพานเราจะทำทุกอย่างในทางสายพระนิพพาน ทั้งสมถะและวิปัสสนาญาณครบถ้วน ทั้งด้านธรรมวินัยทั้งหมด เมตตาเราจะมีแต่ความปราณี ไม่มีอารมณ์โหดร้าย ไม่ชาริษยาใครไม่ทะนงตน อุเบกขาวางเฉยในตามสภาวะของขันธ์ห้า นี่ขันธ์ห้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างของมัน มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะ ทำเพราะอะไรเพราะว่าสภาวะของขันธ์ห้ามันเป็นอย่างนั้น ในเมื่อสภาวะของขันธ์ห้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็เรา จะไปฝืนมันได้ยังไง เมื่อเราฝืนมันไม่ได้เราก็ไม่ฝืน ไม่ฝืนทำยังไงเราก็ทำใจสบายรู้เท่าทันสภาวะของมัน ว่าไอ้เจ้าขันธ์ห้าเอ๋ย เอ็งนี่มันเป็น ศัตรูตัวร้ายของฉัน แต่ว่าอย่าไปโกรธมันอย่าไปฆ่ามันนะ แต่ว่าฉันจะไม่คบนายชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่นายกับฉันจะพึงมี นี่เป็นจุดหนึ่งที่เป็นที่เรียกว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา การรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งนิพพาน อันนี้เราก็มานั่งดูกันมาไล่เบี้ยกันอีกที ว่ามันมีอะไรอยู่บ้างเนาะ อันนั้นเรียกว่าอะไรมีอยู่บ้าง ในเรื่องที่เราจะต้องปฏิบัติที่เราจะต้องระมัดระวัง คือว่าการระวังนี่มันก็ต้องระวังกันหลายอย่าง แต่ว่าเอางี้ดีกว่าเราเข้าไปหาตัวละเราเข้าไปหาตัวตัดนะ ถ้าเราเข้าหาตัวละได้เราเข้าหาตัวตัดได้ เราก็มีความสุข ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเราละสันได้เราตัดได้แล้วมันก็ไม่ต้องไปกังวลอย่างอื่นเรื่องศีลหรือเรื่องธรรมะไม่ต้องห่วง ตัวละตัวตัดมีอยู่ที่ไหนบารมี10 รายการเราทำไว้เพื่ออะไร เราบวชเข้ามานี่เขาลือกันว่ามีกิเลสตัณหา1,500ตัณหา108ผมว่ามากกว่านั้นอีก แต่ถ้าไปนั่งตัดตรงนั้นจริงๆแล้วก็เสร็จ นี่เคยอ่านในขันธวรรคที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับบรรดาพระหรือพราหมณ์ที่เขาถามไล่เบี้ยกิเลสนับอยู่แล้วหลายสิบกิเลส เขาถามว่ากิเลสประเภทนี้เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นแล้วจะตัดด้วยอะไร พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าก็จงตัดด้วยการพิจารณา ว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา แล้วถามเขาก็ถามกิเลสชื่อนี้ไม่ยังเป็นตัดด้วยอะไรชื่อนั้นตัดด้วยอะไร เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสบัญญัติไว้บทเดียวตอบเขาบทเดียว ว่าตัดขันธ์ห้าบทเดียวขึ้นชื่อว่ากิเลสที่ถามมาทั้งหมดตั้งหลายสิบอย่างเนี่ยมันก็หายไปหมด ฉะนั้นเป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็สอน อย่างเดียวที ตัวที่สอนนั้นนี่สอนอย่างเดียวคือสอนเรื่องขันธ์ห้า ให้มีความเข้าใจเรื่องขันธ์ห้า แล้วก็ตัดอารมณ์ในการเกาะขันธ์ห้าอย่างนั้นอย่างในมหาปฏิปทานสูตรท่านว่ายังไง ลงท้ายทุกบท เธอจงมีความรู้สึกว่าเห็นแล้วก็เพียงสักแต่ว่าเห็น เพียงสักแต่ว่าอาศัยอยู่ ไม่ยึดถือร่างกายของเราร่างกายภายในไม่ยึดถือร่างกายภายนอกหรือไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วย เห็นไหม ทุกอย่างท่านลงอย่างนี้เหมือนกันหมดถ้าเราไม่ยึดถือซิจริงๆแล้วเราจะเป็นอะไร อารมณ์ไม่ยึดถือเกิดมีขึ้นเราจะเป็นอะไรได้ เราก็เป็นผู้เข้าถึงเขตของพระนิพพาน นี่เขตของพระนิพพานจริงๆแล้วก็ต้องมันมีบันไดอยู่10 ขั้น บันไดชาวบ้านเขา9 ขั้น8 ขั้นแต่บันไดนิพพานมี10 ขั้นไกลๆมันสูงกว่าบันไดชาวบ้านนิดเดียว บ้านชาวบ้านที่เขาทำบันไดกันกี่ขั้นผมก็จำไม่ได้ แต่บางบ้านเกินกว่า10 ขั้นบางทีขึ้นแล้วเหนื่อย แต่ว่าบันไดไปนิพพานเรามี10 ขั้นเท่านั้นเอง นี่ว่ากันถึงนิพพานเลยนะ ไปกันแน่วันนี้ไปนิพพาน ไปกันได้ยังไงผมพูดว่าผมไปนิพพาน แต่ว่าท่านจะไปหรือไม่ไปไปนิพพานไม่ได้ก็ไปสวรรค์ไปพรหม ไปสวรรค์ไปพรหมไม่ได้ก็ไปนรก ไปกันอย่าง เอาใครจะไปไงก็เชิญไป ที่ทางไปนิพพานเขามีกี่บันไดอยู่10 ขั้นหนึ่งสกายทิฏฐิ อันนี้ต้องตัดนะ มีความเห็น เป็นเหตุถือตัวถือตน ถ้าว่าเงี้ย สองวิจิกิจฉามีความลังเล เป็นเหตุให้ไม่แน่ใจในปฏิปทาการดำเนินของตน สามศีลปตปรามาส ความเชื่อถือ อะไรความเชื่อถือศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าใจว่า มีได้ด้วยศีลหรือพรตอย่างนั้นอย่างนี้ แม้ท่านว่าท่านเฉยเราก็รำคาญว่าแบบนี้ สี่กามราคะความกำหนัดด้วยอำนาจกิเลสกามเรียกว่า พิราคะก็มี ห้าปฏิฆะความกระทบกระทั่งแห่งจิตได้แก่ความหงุดหงิดด้วยอำนาจของโทสะ แล้วเรียกว่าโทสะตรงๆก็มีก็ว่าตรงๆที่ไม่ได้เลย ห้าสังโยชน์ เบื้องต่ำคืออย่างหยาบ เรียกโอรัม เรียกว่าโอรัมภาติ ภาคิยะ หกรูปราคะความติดอยู่ในรูปธรรม เช่นชอบใจในบุคคลบางคน หรือในพัสดุบางสิ่ง แม้ในวัตถุที่เป็นอารมณ์แห่งอรูปฌานแห่งรูปฌาน แม้ว่าเฉยไปเลย เห็นว่าแบบมาอ่านให้ฟัง 8 7อรูปราคะ ความติดใจอยู่ในรูปธรรมเช่นพอใจในสุขเวทนา8มานะความสำคัญว่าเป็นนั่นเป็นนี่9อุทธัจจะความคิดพล่านเช่นนึกอะไรเพลินเกินไปกว่าเหตุ10อวิชชาความเขลาเป็นเหตุไม่รู้จริง5อย่างนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูงเพื่ออย่างละเอียด เรียกอุทธัมภาคิยะ ยุ่งจัง ว่าตามแบบท่านยุ่งผมวางงี้ดีกว่า สักกายทิฏฐิ มีความเห็นว่าอัตภาพร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา เราตัดกำลังตัวนี้เสียตัวเดียว ก็เป็นพระอรหันต์ได้ ทั้ง10อย่างนี้ตัดตัวเดียวคือตัดตัวสกายทิฏฐิ เป็นอันว่าตัดขาบันไดชั้นขั้นล่างเสร็จแล้วมันก็หกกระเมงเก่งเก้บันไดมันตั้งไม่ได้ ไม่มีที่ตั้ง บันไดจะตั้งมันต้องมีขาตั้งแล้วตัดขามันซะเลย ที่ตัดขาก็ตัดยังไงที่พระเข้าไปหาพระสารีบุตร ถามว่าพวกผมเป็นปุถุชนต้องการเป็นพระโสดาบันจะทำยังไง เธอกล่าวว่าพวกเธอจงพิจารณาขันธ์ห้าอัตภาพร่างกายคือขันธ์ห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา เมื่อจิตละเอียดลงเธอก็เป็นพระโสดาบัน นี่พระก็ถามต่อไปว่าเมื่อผมเป็นพระโสดาบันแล้วต้องการเป็นสกิทาคามีผมจะทำยังไง ท่านก็บอกว่าพิจารณาแบบนั้นนั่นแหละพิจารณาขันธ์ห้าตามเดิมจิตละเอียดลงไปมันก็ตัดกิเลสลงไปเธอก็เป็นสกิทาคามี ท่านถามว่าเมื่อผมเป็นสกิทาคามีแล้วจะเป็นอนาคามีจะทำยังไงท่านก็บอกว่าเอาอีท่านั้นนั่นแหละ มันก็เป็นอนาคามี นี่ท่านถามต่อไปว่าในผมเป็นอนาคามีจะเป็นอรหันต์จะทำยังไงท่านก็บอกว่าพิจารณาแบบเดียวนั่นแหละ จิตละเอียดถึงที่สุดก็เป็นอรหันต์ พระถามต่อไปว่าถ้าผมเป็นอรหันต์แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม ท่านพระสารีบุตรตอบว่าไม่ใช่ พระอรหันต์ยังพิจารณากันห้าแบบนั้นเพื่อความอยู่เป็นสุข เห็นไหม นี่เราก็มานั่งไล่เบี้ยกันในบันได10ขั้น3ขั้นแรกเป็นวิสัยของพระโสดากับสกิทาคา นี่บวชเข้ามาแล้วมันก็ต้องบวชเอากันจริงๆมันจะมาบวชส่งเด็กกัน สักแต่ว่าบวชแล้วก็จะมาบวชให้มารกวัดเลย ไม่ว่าวัดไหนทั้งหมดรกวัดก็ไม่รกเปล่าๆมันเปลืองสตังค์ชาวบ้านเขาด้วยเปลืองทรัพย์สินของชาวบ้านเขา แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเกิดความรำคาญดีไม่ดีชวนชาวบ้านลงนรกไปด้วย อย่างสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสสามอย่างนี้เป็นองค์ของพระโสดาบันกับสกิทาคามี ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดากับสกิทาคามีเป็นผู้ทรงอธิศีล ทรงอธิศีลหมายความมีความมั่นอยู่ในศีลท่านรักษาศีลอะไร227มันก็ต้องครบ227ไม่ใช่ว่า227แล้วเป็นอาบัติสำหรับแสดงได้เป็นอาบัติแต่ศีลไม่ขาดแล้วมันลงนรกแล้ว อย่าไปสนใจอะไรมัน ถ้ายังมุ่งหวังการแสดงอาบัติอยู่ก็ต้องอย่าบวชเลยรีบสึกไปเถอะ ความชั่วมันมีอยู่ตลอดเวลา แสดงอาบัติบอกว่าณปุเนวังกริสามิข้าพเจ้าจะไม่ทำอย่างนี้อีกณปุเนวังพาดิสามิข้าพเจ้าจะไม่พูดอย่างนี้อีกณปุเนวังจินตยิสามิข้าพเจ้าจะไม่คิดอย่างนี้อีก แล้วก็ยังมีอาบัติสำหรับแสดงกันต่อไป ก็แสดงว่าท่านไม่มีสิกขาบทท่านไม่มีศีลเลย นี่ผมถืออย่างนั้นเลยคนที่ไม่เคารพในสิกขาบทผมถือไม่ใช่พระ มันจะเป็นสิกขาบทไหนก็ตาม น้อยหรือใหญ่ก็ตามผมไม่ถือว่าเขาเป็นพระ นี่ถ้าหากว่าเราจะเป็นพระโสดาบันก็ใคร่ครวญสกายทิฏฐิ ว่าร่างกายเนี่ยมันเป็นเพียงธาตุสี่เข้ามาประชุมกัน แล้วก็รวบรวมกำลังเข้ามาเป็นร่างกาย มันทรงอยู่ได้ไม่นานมันก็ตาย มีความรู้สึกว่ามันจะตาย ถ้าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไม่สงสัยด้วยอำนาจการปัญญาพิจารณาเห็นจริง มีความคิดเห็นเข้าใจว่าศีลเนี่ยเป็นปัจจัยของความสุข คนใดมีศีลคนนั้นมีความสุข คนไหนบกพร่องในศีลมากมีความทุกข์มากบกพร่องในศีลน้อยมีความทุกข์น้อย เรายึดมั่นในศีลเป็นสำคัญ แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราจะตายพร้อมกับกำลังใจที่เราส่งศีลเราก็มีความสุขอย่างน้อยเราก็เป็นคนชั้นดี หรือเราก็เป็นเทวดา อย่างนี้เป็นปัจจัยของพระโสดากับสกิทาคา แต่นี้ต่อมาเราเห็นว่าไอ้เรื่องกามราคะการมีผัวมีเมียเนี่ยมันสร้างแต่ความทุกข์ มันเพิ่มความทุกข์ร่างกายของคนที่เราเห็นว่าสวยงามมันเต็มไปด้วยความสกปรกไม่ได้เรื่อง แล้วในที่สุดคนนั้นก็ต้องตายต้องพังมันทรุดโทรมลงมา ในการความโกรธความพยาบาทมันก็ไม่ดี เป็นเครื่องทำลายความสุขทำลายมิตร สร้างศัตรูไปไหนก็ต้องมีการระมัดระวัง ก็ทำลายราคะเสียด้วยอำนาจกายคตานุสติกาสุภกรรมฐานบวกกับสกายทิฏฐิ ทำลายความปฏิฆะคือความโกรธความจำบาดที่ด้วยพรหมวิหารสี่ หรือว่าวรรณกสิณสี่คือกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว บวกกับสกายทิฏฐิ เอาจริงๆไม่ช้าสองตัวนี้ก็พินาศไป เมื่อพินาศไปแล้วกำลังใจเราก็ทรงอยู่ในด้านพระอนาคามีเห็นไหมล่ะขึ้นสักห้าขั้นแล้ว ใกล้นิพพานเข้าไปเต็มทีแล้วหรืออีกห้าขั้นอีกห้าขั้นอีกขั้นเล็กๆรูปราคะไม่หลงไหลในรูปทั้งหมดแม้แต่รูปฌาน มีความรู้สึกว่ารูปฌานนี้ เป็นกำลังเพื่อจะก้าวไปสู่ความเป็นพระอรหันต์เท่านั้น ไม่ใช่ว่ารูปฌานเป็นของวิเศษเกินไปไม่ยับยั้งอยู่แค่นั้น อรูปราคะไม่หลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในอรูปฌาน เพราะอรูปฌานตายไปในรูปพรหมยังไม่มีความสุขจริงยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเมื่อหมดบุญ เราก็ใช้อรูปฌานเป็นกำลังเข้ามาประหัตประหารกิเลสร่วมกับวิปัสสนาญาณ และทั้งสองอย่างนี้ควบกับสกายทิฏฐิ มานะความสำคัญตัวว่าเป็นนั่นเป็นนี่ ดีอย่างนู้นดีอย่างนี้นี่มันตัวระยำ คนที่มีความรู้สึกตัวดีเนี่ยคนระยำ คนดีเขาไม่มีความรู้สึกตัวว่าดี เราก็เลิกการถือตัวถือตนว่าไอ้ใครคนไหนนะมันดีแค่ไหนมันสกปรกเหมือนกันทั้งหมด เกิดแก่เจ็บตายก็เหมือนกันร่างกายก็เต็มไปด้วยความทรุดโทรมหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรก มันได้ยำเท่าๆกันนะมันจะดีกันได้ยังไงไอ้ฐานะความเป็นอยู่ความรู้ ศักดิ์ศรีเนี่ยอย่าไปพูดมันเลยมันไม่พ้นความตาย อุทธัจจะอารมณ์ที่มีความใคร่นึกว่าโอ้แค่อนาคามีก็สบายแล้ว ตายไปเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วก็ปณิพานได้อันนี้เรียกว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านในตอนนี้ ตามแบบท่านว่าท่านเรื่อยเฉยไป อวิชชาก็ทำลายฉันทะความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก แล้วก็ราคะการเห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของดีเป็นของน่ารัก ตัดเสียหมดบนโลกทั้งสามรายการนี้ไม่ใช่วิสัยของเราที่พึงต้องการ เราต้องการคือความดับไม่มีเชื้อคือไม่ติดอยู่ในขันธ์ห้าทั้งหมด อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวว่าท่านเป็นพระอรหันต์ทำได้ตามนี้นะ ยิ่งจะสมกับสมญาที่กล่าวไว้ว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัสมาเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ถ้าการบวชไม่มุ่งหวังอย่างนี้ก็จงอย่าบวชเลยเพราะถ้าขืนบวชต่อไปมันก็ซวยมันมีแต่ลงนรกไม่ได้ขึ้นสวรรค์ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดแล้วจบกันขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้ประพฤติดีประพฤติชอบคนเลวไม่เกี่ยวสวัสดี